ก็ลงน้ำได้อยู่นะ ใช้ได้นะครับ ลงน้ำได้ อย่าได้แคร์ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิว JBL Go สอง กันอีกสักรอบหนึ่งครับ พอดีผมไปหาข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่ามันกันน้ำได้ก็เลยว่าจะมาทดลอง แล้วก็ผมก็ไปได้คลิป ไม่ใช่คลิปดิ ได้เคส ได้เคสมาใหม่ด้วย นี่จะให้ดูอะเคสผมเด็ดมากเลย ตัวนี้ครับได้มาประมาณ หนึ่งร้อย บาท สั่งมาจากใน Shopee นะครับ ให้ดูก่อน จริงๆหลักๆก็จะมาอวดเคสนั่นแหละ นี่ครับ เอาแกะไม่ออกอีก มันจะเป็นเคสซิลิโคนครับ ผมว่ามันดีอยู่นะ ดีกว่าให้ ดีกว่ามันไปเปื่อยอ่ะ ไปเปื่อยแล้วมัน มันกลัวมันจะเปื้อนอ่ะ ของเรามันเป็นของดีงานแท้ก็อย่างนี้เนาะ นี่ อันนี้คือถ้ามันไม่มีเคสมันก็เหมือนสบู่ถูตัวเราเลย เป็นประมาณเล็กๆขนาดนี้ แต่ถ้าพอมันมีเคสแล้วอ่ะ มันก็กันกระแทกให้เราได้ แล้วก็นี่ มีตะตะตะข่วง <laughs> อะไรตะขอ ตะขอห่วง เอาไว้เกี่ยวไว้ห้อยกับหู หูกางเกงเราได้ครับ นี่ครับ แต่ว่าตอนแรกที่มันใส่มา มันจะ ไอตัวล็อกมันจะไม่ได้อยู่อย่างนี้นะ เราจะเป็นจะต้องมาขยับใส่ใหม่หน่อยนะ คือตอนแรกร้านที่มันส่งมา ไอตัวล็อกมันจะใส่ไว้แนวนี้นะ เราจะล็อกไม่ได้ ผมต้องแกะออกมา เพื่อจะใส่ตะขอนี่ใหม่ให้มันมีอย่างนี้ นี่ ก็ ก็ดีอยู่นะ อันละร้อย ไปซื้อมาเถอะกันกระแทกได้ แล้วก็พอมันใส่มันก็เลยจะดูดีอย่างที่ ที่เห็น นี่ เคสครับ แนะนำให้ซื้อครับ ลองดูแล้วกันใน Shopee Lazada มีเพียบเลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้ พอดีของผมมันเป็นสีเขียวออกพาสเทลไง ก็เลยต้องหาเคสที่มันออกเป็นสีจางๆด้วย เพื่อจะได้ให้เข้ากัน นี่ มันก็เลยดูดี โอเคนะ ส่วนเสียงไม่ต้องพูดถึงครับ อันนี้ของดีอยู่แล้วครับ ดู วันนี้ลองเปิดเพลงขวัญใจคนขายแรงให้ฟัง
พี่ยังยืนมอง
มันก็ดังดีใน
ส่งน้องลับตาเข้าไป
ระดับของมันนะ เอา
แรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ท
เสียงใสมาก
น
ผมบอกให้เสียงดีมาก
แรงงานจนจนของคนก่อสร้าง จับมือน้องเดินเคียงข้าง
โอเค
บนทางรักอันมืดมน
เสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ แต่ทีนี้ผมลองไปอ่านรีวิวเจอครับ จริงๆผมก็อ่านมานานแล้ว ผมก็ไปลองอ่านรีวิวกับสเปคของมัน ไม่รู้พอมองเห็นไหม พอจะมองเห็นอยู่นะ ถ้า ถ้าให้ดูว่าสเปคของมันก็คือมันบอกว่าหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัมครับ แล้วก็เป็นบลูทูธเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็คือเบสคุณจะไปหวังเบสความถี่ต่ำๆเลยไม่ได้หรอก เพราะว่ามันได้ที่แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ นี่เห็นไหม มันบอกว่าได้แค่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์นะ เบสก็ได้แค่นั้นแหละหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์คุณจะไปเอาอะไรกับมันมากเนอะลำโพงมันดอกนิดเดียวเอง นี่ครับ แล้วก็สามารถฟังได้ถึง ห้า ชั่วโมงเลย ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมชอบมากเลย ส่วนการชาร์จใช้เวลาแค่ สองจุดห้า ชั่วโมง แบตเตอรี่น่าจะเป็นแบตก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆ อยู่ข้างใน เจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็นี่ครับ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นี่ผมชอบตรงนี้แหละ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ตรงนี้แหละ แล้ว ผมก็เลยลองไป search ดูหาข้อมูลมาว่าการ กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ไอ พี เอ็กซ์ แล้วก็เลขเจ็ด มันคือกันระดับไหน นี่ไง ก็คือ ไอ พี เอ็กซ์ มัน มันจะกันแค่ตรงนี้ครับ เราดูไอ้เลขเลขตัวสุดท้ายเลย เลขเจ็ดใช่ไหม เมื่อกี้อ่ะกันกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด อย่างที่มันบอกอ่ะ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ก็คือเรามาดูสเปคมัน ก็คือเราก็มาดู เจ็ด มันบอกว่าสามารถกันน้ำลึกได้ หนึ่ง เมตรเป็นเวลา สามสิบ นาที เอ้า รออะไรนะครับ ผมก็เลยเตรียมอุปกรณ์มาวันนี้ครับ นี่ครับ ก็เลยเตรียมอุปกรณ์มาเพื่อว่าจะทดสอบให้ดูว่ามันจะกันน้ำได้จริงหรือเปล่าครับ ก็นี่เตรียมกระติกน้ำมาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดู อันนี้ขอบอกครับ อันนี้เป็นงานแท้นะครับ งานแท้ประกันมหาจักร แต่ว่าถ้าผมไปจุ่มน้ำแล้วน้ำเข้า เขาก็ไม่รับประกันให้ผมนะ ก็ก่อนที่เราจะลองลงน้ำดู เราก็เช็คพวกนี้ให้ดีก่อนนะครับ รูพวกนี้ พวกจุดจุดต่อสำหรับชาร์จแบตตรงนี้นะครับ นี่ที่มันแกะได้ เพราะว่าตรงนี้เราต้องอุดให้ดี เพราะว่าไม่งั้นน้ำจะเข้าได้ และข้างหลังก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะลองเอาจุ่มน้ำดูว่ามันจะกันน้ำได้ดีขนาดไหน ก็ลองเปิดเสียงไปด้วยแล้วกันเดี๋ยว นี่ครับ
น้อยวาสนา
ผมว่ามันน่าจะกันได้อยู่แล้วแหละ
ของ
ลองดูนะ นี่ครับ น่าจะกันได้อยู่นะ ไม่เห็นมันจะดังเลย อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> ฟองขึ้นครับ ตอนนี้ มันจะพังไหมครับเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกนะว่า อุ้ยเชี่ยดูเสียงแตกเลยว่ะ
ตราบใด บนฟ้า ตะวันสาดแสงส่องไป
<laughs> อยากพังบอกเนี่ย
ความหวังแสนไกล คงใกล้เข้ามาสักวัน
เสียงแตกไปแล้วครับ เสียงแตกไปแล้วครับ น้ำเข้า <laughs> น้ำมันน่าจะเข้าไปในตะแกรงครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราถอดเคสออกกันดูแล้วกัน น้ำมันน่าจะเข้าไปในตะแกรงเนี้ยครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ หรือเปล่า
มีน้องเคียงกายพี่
เดี๋ยวสะบัดก่อน เอาเอาเอากดผิดกดผิดมือไปโดนครับ เดี๋ยวต้องรอให้มันแห้งครับ เดี๋ยวลองลองจุ่มน้ำอีกสักรอบหนึ่ง
ใจเกินร้อย
เดี๋ยวครับขอ
อดทนวันนี้อีกหน่อย
บลูทูธหลุด มือไปโดนปุ่มบลูทูธเนี่ยเมื่อกี้
รอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน
เจ บี แอล
ขอคนปลอบใจซึ่งกัน
คลิป คลิปสอง หรือ Go สอง Go สอง
เท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟัน
เดี๋ยวนะครับ ขอเชื่อมต่อแป๊บหนึ่ง
เพื่อ คนขาย
ตอนนี้เสียงแตกไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันลงน้ำไป เดี๋ยวจะลองจุ่มไปอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ดูครับ เพราะว่าน้ำมันเข้าไปตรงไอ้นั่นน่ะแหละ เห็นไหม น้ำมันเข้าไปในตรงตะแกรงอะครับ เฮ้ย แต่พอก็ฟังฟังได้อยู่นะ
มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อย
อู้หกหก
รอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน
ถ้าจมอย่างนี้เสียงก็ยังพอได้อยู่นะ
ขอคนปลอบใจซึ่งกัน เท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟัน
โอ้ ตรงนี้สั่นมากเลยวะ
เพื่อขวัญใจ คนขายแรง
นี่ครับ ข้อดีของ เจ บี แอล เนี่ยแหละครับ เราเอาไปฟังในน้ำเล่นได้ครับ เพราะว่ามันบอกว่า กันน้ำระดับ สามสิบ เซนติเมตร เอ้ย ลึก หนึ่ง เมตรดิ อันนี้ยังไม่ถึง หนึ่ง เมตรเลย ก็ชิวๆอยู่แล้วแหละ สบายๆครับ ของดีครับ เนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองเพลงที่มันเบสหนักๆกันดีกว่าว่าเสียงมันจะเป็นยังไง เนาะ เพราะว่าหลังจากที่มันลงน้ำไปแล้ว เสียงมันจะมีปัญหาเปล่า เทสเบส เรา เราไม่ต้องกลัวพังครับ เพราะว่าผมมั่นใจครับ มั่นใจว่าของดีมันไม่น่าจะพังกันง่ายๆ เอาเพลงหนักๆดิ อะไรเนี่ย เอาเพลงนี้ดีกว่า แต่ตอนนี้น้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องรอมันแห้งนะครับ เพราะว่าผมแกะให้ดูดีกว่า ผมจะงัดตะแกรงมันออกแล้วกันว่า ว่าตรงนี้เป็นยังไง เดี๋ยวขออุปกรณ์การงัดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ งัดแงะมันออกมาละ วิธีการงัดนะครับ ผมก็ไปหาเอาบัตร บัตรอะไรแข็งๆเนี่ย อันนี้มันบัตรมันเสียแล้ว ก็มาแย่ๆ แต่มันเป็นรอยไปนิดนึงเลยอะ <laughs> ของใหม่ๆ แล้วค่อยงัดมันออกมาครับ อืม ใครมีวิธีที่งัดง่ายกว่านี้ก็บอกหน่อยแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมพอจะงัดออกมาได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าระบบกันน้ำของมันเป็นยังไงครับ นี่ครับ เดี๋ยวของงัดอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนี่ตอนนี้แง้มออกมาได้ละ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับตอนนี้ก็ทำการงัดมันออกมาได้เรียบร้อยละ ก็มันจะเป็นตะแกรงครับ เป็นตะแกรงกั้นอยู่ก็ งัดดีๆนะครับ ก็ เท่าที่ผมลองเมื่อกี้ที่ผมลอง ให้พวกคุณดูอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเปิดใหม่อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่ มันก็เลยลงน้ำได้ไงดูนะ เนี่ย เจ บี แอล ลงน้ำได้ไหมก็มาดูกันเนี่ยครับ ก็ลงน้ำได้อยู่นะ ใช้ได้นะครับลงน้ำได้ อย่าได้แคร์ครับ ของเขาดี อืม ก็ถือว่าโอเคนะผ่านอยู่นะในการลงน้ำของ เจ บี แอล เราต้องมั่นใจว่าของเขาดีครับเราก็เลยสามารถทำอย่างนี้ได้แต่ถ้างานก๊อปปี้ผมไม่รู้นะว่าเป็นยังไง แต่งานแท้มันเป็นสภาพแบบนี้แหละ โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ก็เป็นการทดสอบให้ดู กับ เจ บี แอล ลงน้ำได้ไหม โอเคครับคลิปนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ